นะครับก็ เดี๋ยวเราอบรมต่อในส่วนนี้ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยเราทบทวนนิดนึงเรามีพวก ceiling กับ floor ไปแล้ว นะครับ ceiling floor ไปเรียบร้อยนะครับก็พอทำได้แล้วนะครับทำหน้าต่างตัดประตูหน้าต่างได้แล้วนะครับแล้ววิธีทำมีแล้ว ทีนี้ต่อมานะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีในเรื่องอื่นต่อนะครับนะครับก็ ส่วนส่วนที่จะทำต่อมานะครับก็คือเรื่องของตัวงาน Architect ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ Windows Door Take Off นะครับจบแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับการนับประตูคู่มือคู่มือบอกหมดนะครับเหมือนเมื่อวานที่สอนไป นะครับก็ทำได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็อ่า โอ ซี อาร์ พูดถึงเมื่อวานก็ทุกคนลองกันแล้วทำสเปคทุกคนทำได้นะก็อ่านมาได้แล้วนะลองใช้กันดูนะครับอันนี้มีตัวอย่างคู่มือด้วย นะครับแล้วก็ อ่านะครับสร้างแนวผนังต่างๆนะครับโอเคเรียบร้อย เมื่อวานเราไปตรงนี้แหละครับนับจำนวน นะครับ แล้วก็อ่าวันนี้มาอ่าเดี๋ยวต่อเรื่องนี้ก่อนก็ได้ นะครับในเมื่อเราถึงตัวของการนับแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาทำส่วนของอ่าสุขภัณฑ์ก่อนนะครับตอนเช้า นะครับทำทำสุขภัณฑ์ทำไมทำเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ยากแต่ว่าเยอะ เวลาเราไปทำงานจริงแล้วจะจุกจิกมากนะครับเพราะว่ามันมี ไอชิ้นส่วนห้องน้ำเนี่ยมันเพียบเลย แล้วมันเป็นโอกาสที่เราพลาดง่ายเพราะว่าราคามันสูงพอสมควร นะครับแล้วมันมีปัญหาแล้วมันมันทำยากเพราะว่าหลายคนที่ทำก็จะเจอว่ามันต้องสกัดอ่ะมันเรื่องใหญ่นะครับเวลายุ่งแล้วมันมันเรื่องเยอะเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือว่าเราก็เราก็ทำตรงนี้ก่อนนะครับนะครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ยากนะฮะ plumbing fixture ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยคือเป็น เป็นเป็นง่ายๆคือเป็นนับชิ้นหมดเลย
ครับ
นะครับเป็นนับชิ้นหมดเลยนะครับทีนี้ถามว่าพวกสายท่อห้องน้ำเนี่ยทำไหมแล้วแต่นะครับ บางครั้งถ้าเป็นงาน interior คุณสี่เนี่ยต้องทำ
อืม
เพราะว่าต้องเขียนท่อต่างหาก แยกแยกออกจากระบบงาน sanitary ปกติ นะครับอันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดต้องทำก็ต้องทำนะครับแล้วก็สายไฟ ประเภทแยกต่างหากด้วยถ้าเป็นงาน interior เฉพาะ นะครับเพราะว่าเขาจะไม่เดินสายพร้อมกับ กับตัวงานปกติ เขาทำทีหลังนะทำไม่พร้อมกันเพราะงั้นต้องแยกคือคือคือให้แบ่งตามลักษณะของงานนะครับคือถ้างานงานเป็นปกติเนี่ยเราก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าเกิดงานลักษณะที่ว่าเราต้องต้องมาทำทีหลัง นะครับหรือว่าหรือว่าเราต้องแยกคนผู้รับเหมาเนี่ยก็ให้แยกการ วัดระยะคำนวณออกไปเลย แล้วเรา take off take off มาชุดหนึ่งนะครับง่ายกว่านะครับปัญหาจะน้อยกว่าเยอะนะครับโอเค นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับอ่าทีนี้ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเราไปทำสเปคก่อนนะครับในเรื่องนี้นะครับก็เข้ามาที่หน้าหน้าหน้าของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับอ่า โปรแกรมโปรแกรมเมื่อวานน่าจะ fix ให้แล้วนะครับ พอดีผมแจ้งเขาเรื่องที่ว่าเรามีปัญหาที่ที่บอกว่าคุณเพิ่มเปลี่ยนชื่อข้างหลังเนี่ยนะแล้วใช้ไม่ได้นะครับซึ่งเขาจะแก้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้เราใส่ข้อความได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องสวิตช์ปุ่มดำแดงนี่แหละนะครับนะครับโอเค เดี๋ยวนะผมเปิดนิดนึงของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวเราดูนี่มันหน้าไหนนะครับ เปิดนะ ถ้าผมไม่ผิดน่าจะอยู่หน้านะครับเดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวก่อนคู่มือเขียนไว้นี่แหมเราไม่ดูคู่มือตลกจริง เดี๋ยวนะครับดูคู่มือก่อน หน้ายี่สิบสามนะหน้ายี่สิบสามนะครับ เปิดหน้ายี่สิบสามมาก่อนก็ได้ครับ อ่าจะเห็นหน้าแล้วนะครับ ทีนี้ทีนี้เวลาเรานับเนี่ยนะครับจะดูแบบแปลนเนี่ยนะ ก็ก็อาศัยความสะดวกนะครับ อย่าอย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้อง fix ว่าเราต้องเขียนทุกอย่างบนแปลนนะครับ อย่างสมมุติว่าเราไปเจอตู้เนี่ยนะครับ ตู้เนี่ยนะจะเห็นได้ว่าตู้เนี่ยมีตู้บนล่างเห็นไหมฮะ เห็นไหม มีตู้ด้านบนตู้ด้านล่างเนี่ยนะครับ เอ่อเราเราสามารถ mark ลงไปได้เลยนะครับ ในรูปด้านก็ได้นะ โอเคไหมครับเพราะว่าเราเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ว่าเฮ้ยต้องมาจากแปลนอย่างเดียวไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าในแบบเนี่ยทำยังไงก็ได้นะครับ หรือว่าบางอย่างเราเห็นไม่ชัดในหน้าแปลนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่เห็นตัว ที่วางของตัว กระดาษชำระเห็นไหมฮะ ถาดถาดกระดาษชำระเนี่ยเราไม่เห็นเนี่ยเรามาวางที่ในหน้าของแปลนก็ได้ไอ้หน้าของรูปด้านก็ได้
อืม
นะเพราะมันอยู่มันอยู่ในหน้าเดียวกันหมดนั่นแหละเพราะถือว่าหน้านี้เราทำหมดเลยนะครับ เราก็ทำให้เอาเอาสะดวกเรานะฮะสะดวกเราไม่ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องแบบว่า fix อยู่บนแปลนอะไรพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะฮะคือบนแปลนอะไรสะดวกเราก็ทำตามนั้นนะครับนะอย่างเนี้ยมันเห็นตัวที่เป็นไอ้ flush valve ใช่ไหมครับ หรือพ่องตัวท่อไอ้ตัวฝาระบายน้ำเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็เราก็มาทำในตัวแปลนแต่ในด้านข้างเนี่ยเราไม่เห็น มันเราก็ไม่ได้ใส่โอเคไหมฮะแต่ใส่เนี่ยง่ายๆอย่าใส่ซ้ำเท่านั้นเอง คือห้องน้ำมันมีชิ้นเดียวที่ต้องใส่นะโถส้วมมีอันเดียวก็ใส่อันเดียวพอ แต่มันมีหลายรูปในด้านนี้เราก็ทำอันเดียวพอเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับง่ายๆตรงๆแค่นี้แหละนะครับโอเคนะครับอ่าทีนี้เรากลับไปดูหน้า เอ๊ะเดี๋ยวนะไปอยู่หน้าไหนวะ
เฟิร์ม
อ๋ออยู่หน้ายี่สิบสี่ครับ
อะไรโปรเจกต์
อ่าอยู่หน้ายี่สิบสี่ เดี๋ยวเราเราแก้รายละเอียดนึง
เอส
นะครับ ดับ เบิลยู ซี รายละเอียด
นี่คืออ่าใช่ใช่ นี่เลย หน้าที
ยี่สิบสี่เป็นสเปคครับ
่
อ่า นี่ฮะใส่ใส่นี่ได้เลยนะครับ ใส่รายละเอียดได้เลย ผมเขียนว่า ดับ เบิลยู ซี spec ได้รู้ตรงนี้
มาครับ
โอเคนะครับ อันนี้หน้ายี่สิบสามนะฮะไปหน้ายี่สิบสามก่อนมันมีสองหน้านะครับ คือยี่สิบสอง ยี่สิบสามลองเปิดดูครับ ยี่สิบสองก็เป็นห้องหนึ่ง มันเป็นห้องห้องห้องนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวเล็กๆที่อยู่ในแปลน
อ่าครับ
นะ แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งคือยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ทำสองห้องนี้แหละนะครับ เพราะว่าห้องครัวเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ ห้องครัวก็ต้องทำนะครับ ก็จะมีของที่ต้องทำก็มีซิงค์นะฮะ ซิงค์ซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็แล้วก็มีพวกตู้นะ ตู้ตู้เหนือหัว ตู้ตู้ตู้วางพื้นนะครับ มันมีสองตู้อยู่
ห้องน้ำใช่ไหมครับ
ครับ มันมันจะมีความจริงมันไม่เชิงห้องน้ำหรอกครับ มันมีแบบสองอันที่เป็นห้องเล็กๆ ที่มีพวกเกี่ยวกับเรื่องเดินเดินท่อระบายน้ำอ่ะ ก็คือห้องครัวกับห้องน้ำเราเรารวมสองอันนี้เข้าด้วยกัน คือยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพูดที
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่ายี่สิบสองเดี๋ยวผมเสียนี่กับรายละเอียดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นครัวนะ kitchen เค ไอ แล้วกัน เค ไอ ที ผมแค่ kitchen นะคลิกขี้เกียจใส่เยอะ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็รายละเอียดนิดนึง
สองสาม
อันนี้ก็ดับเบิลยู ซี ห้องน้ำโอเค เวลาเขียนผมก็เขียนโน้ตเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้ เวลาทำทำแล้วก็งงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
อืม
นะครับ โอเคนะฮะ โอเค ทีนี้วิธีทำนะครับ ก็เพื่อความสะดวกนะครับ เราก็ ดับเบิลยู ซี เนี่ย เราสร้างชื่อย่อนิดนึงนะครับ อ่า ก็ เอ อาร์ นะ อ่า calibrate ก่อนอย่าลืมมันดีไหม calibrate ก่อนเลย เรา calibrate ก่อนนะครับ เราก็ calibrate สักนิดหนึ่งหนึ่งเมตร ตรงนี้ก็ได้อ่า ทีนี้มันมันมีเคสบางอย่างนะ
เอาสั้นๆก็ได้ไม่ต้องยาว
ผมจะให้ดูปัญหานิดหนึ่งของผมของผมเจอปัญหานิดหนึ่ง คือบางครั้งเนี่ยนะครับ แบบบางแบบเนี่ย คล้ายๆกับว่าเขาล็อกสเกลไว้ เขาล็อกสเกลไว้ เราจะกดไม่ได้ เรากดไม่ติดเลยนะ ต้องไปกดที่นี่ครับ ไปกดที่ตัว อ่า measurement testing ตัวที่เป็นรูปเฟือง ข้างล่าง มันจะมีคำว่า enable free measurement อยู่นะฮะ ต้องกดคลิกที่นี่นะครับ มันจะมีมันจะมีเคสแบบนี้ด้วยนะครับ
อ๋อนี่เหรอครับให้เปิด
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ให้เปิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับ แล้วผมก็ตั้งหน่วยเป็นเมตรนะครับ คือเขาล็อกเอาไว้นะครับ นะครับ แล้วเนี้ยแล้วก็แล้วก็กดได้ละ ดัน แล้วกดอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดรูปเฟือง ไอ้รูปรูป calibrate ที่คราวนี้จะกดได้นะครับ
เมื่อกี้ unit type เป็นเป็นเมตรใช่ไหมครับ
เป็นเมตรครับ มันจะมาเป็น point อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ อันนี้ได้แล้วเป็นสี่ใช่ไหมอย่างเงี้ยสี่นะ calibrate ได้โอเคโอเคครับ คือคือบางทีมัน